สวัสดีวันปีใหม่ไทย สุขสันต์วันสงกรานต์จ้ะพี่น้อง มื้อนี้สิพามาเบิ่งภาพบรรยากาศเก่าๆ เป็นของมื้อวานนี้จ้ะพี่น้อง มื้อวานนี้แข่งประกวดนางสงกรานต์ตำบลบ้านแขม อำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานีจ้า ซ้อมเดินแบบจ้ะพี่น้อง ซ้อมเดินประกวดนางสงกรานต์ ปีนี้บ้านแขมเหนือก็ได้ส่งเข้าประกวดอยู่จ้า ก็ซ้อมอยู่ประมาณ 4-5 มื้อนี่ล่ะจ้ะพี่น้อง แต่ว่าก็เป็นแหน่อยู่จ้า ก็เลยบ่ได้ซ้อมดู หลังจากที่ซ้อมแล้ว บาดนี้ฮอดมื้อจริงก็เลยมาแต่งหน้าเลยจ้า แต่งหน้าก็ใช้เวลาตั้งว่าหลายชั่วโมงเนาะพี่น้อง ซ้ำสิแต่งแล้ว ลงแขนลงขานำกะปานนั้นพี่น้อง พู้นนะ ซ้ำสิได้แต่ละอย่างเนาะพี่น้อง เอาเป็นกำลังแรงใจมาเชียร์ซอยกันเด้อจ้า มื้อนี้บ้านแขมเหนือเฮาก็งามคือเก่าแล้วจ้าพี่น้อง มาเป็นกำลังใจให้กันนำแหน่เด้อจ้า มื้อนี้บาดนี้สิพาไปเบิ่งบรรยากาศในการประกวดจ้า
สัดส่วน 34 52 168 ค่ะ
คำถามนะครับ ตอนนี้มีประเทศไทยของเราประสบปัญหาภัยแล้ง ขาดแคลนน้ำในหลายพื้นที่ ถ้าคุณไปเล่นน้ำสงกรานต์ คุณจะเล่นสงกรานต์อย่างไรให้ประหยัดน้ำที่สุด
ค่ะ ถ้าดิฉันได้มีโอกาสได้เล่นสงกรานต์ในปีนี้ ท่ามกลางวิกฤตภัยแล้ง ดิฉันจะเล่นอย่างสร้างสรรค์ และใช้น้ำอย่างประหยัด เช่น การรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ การร่วมกิจกรรมเชิงวัฒนธรรม เพราะดิฉันเชื่อว่าสงกรานต์ไม่ได้วัดกันที่ปริมาณน้ำ แต่วัดกันที่น้ำใจของคนไทยค่ะ ขอบคุณค่ะ
นะครับ ซึ่งถือว่าทุกท่านนะครับ พร้อมใจกันมาให้กำลังใจน้องๆนะครับ อย่าลืมนะครับว่าเพียงดอกไม้เท่านั้นนะครับ ที่จะนับเป็น และผู้ที่ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 การประกวดเทพีสงกรานต์ตำบลบ้านแขมประจำปี 2568 ได้แก่ นางงามผู้เข้าประกวดหมายเลข 3 ครับ นางสาวพัชริดา ลาโพตะวันครับ และชื่อที่ผมจะประกาศต่อไปนี้นะครับ จะเป็นผู้ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศนะครับ การประกวดเทพีสงกรานต์ประจำปี 2568 ของตำบลบ้านแขมนะครับ และผู้ที่ไม่ได้รับการประกาศชื่อจะเป็นรองชนะเลิศอันดับ 1 นะครับ ทุกท่านพร้อมไหมครับ พร้อมแล้วขอเสียงหมู่ 2 หน่อยเร็ว ขอเสียงหมู่ 3 หน่อยเร็ว ขอเสียงชาวตำบลบ้านแขมหน่อยเร็ว และผู้ที่ได้รับรางวัลเทพีสงกรานต์ได้แก่ผู้เข้าประกวดหมายเลข หมายเลข 4 ครับ นางสาวจินตนา พุ่มจันทร์